สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อันนี้ก็ ลูกศิษย์อีกคนนึงเนาะที่ผมภาคภูมิใจมากๆเลย
ครับอาจารย์
นิติกรดอนจันดา
ครับอาจารย์
ใช่ไหม เออแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยว่าพี่อะไรแล้วจบรุ่นไหนนะของคุณ
ครับผม ก็
A
ครับผม
G
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับผมก็นิติกรนนจันดาอยู่รุ่นสองนะครับจบ ผมก็เป็นเด็กหลังห้องนะครับผมปัจจุบันก็ ทำงาน ทำงานก็ ทำงานบริษัทเอกชนนะครับผม มีเมียแล้วมีลูกแล้วหนึ่ง
อ่า
นะครับผมเสียใจด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดดีๆลูกหนึ่งหรือเปล่าคิดดีๆ
ลูกหนึ่งครับอาจารย์ลูกหนึ่งเสียใจด้วยน้องๆเสียใจด้วย
เออลูกหนึ่งเนาะ อ่า พี่นิติกรนี่ก็ รุ่นสองนี่ก็น่าจะจบมาสัก7-8 ปีแล้วเนาะ
ยี่ ครับ7-8 ปีจบตอนนั้นประมาณ 20กว่าคนครับอาจารย์20กว่าคน
เจ็ดแปดปีแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่สิเพิ่งจบมา5-6
ครับ
ปีดิเพราะผมอายุงานแค่ 6 ปีเอง
ผมจบ ผมจบปี58ครับ
โอ้58 58โอเค
58ครับตอนนั้นก็ได้อาจารย์ที่ support ไว้ทั้ง
เออ
โอ้โหพาไปนั่นไปนี่คือไป
เอาเดี๋ยวค่อยๆไหลไหลไปตะทีละคำถามเนาะตอนนี้
ครับ
พี่โจเนาะชื่อเล่นเนาะอ่า
โจครับผม
โจส่วนมากเขาเรียกว่าเสี่ยโจกันละทุกวันนี้
โจใช่ครับอาจารย์
เสี่ยโจตอนนี้ทำงานบริษัทอะไรนะเล่าให้รุ่นน้องฟังหน่อย
อ๋อตอนนี้ครับผมทำงานอยู่บริษัท ICP ลัดดาหรือ ICP Group ICP Group คือใครก็คือ ICP ก็คือบริษัท ปุ๋ยตาม้าบินนะครับปุ๋ยตาท็อปวันนะครับผมแล้วผมก็คือบริษัท
อ๋อ
ICP ก็คือเป็นบริษัทที่จำหน่าย นะครับ เคมีภัณฑ์กำจัดแมลงนะครับของเกษตร บริษัทก็มัน50กว่าปีนะครับผมแล้วผมก็ย่อยลงมาอีกผมก็จะดูแลในส่วนทีมขายนะครับก็คือ ทีม Public Health ก็คือ ทีมสาธารณสุขนะครับผมก็จะดูแลอยู่ที่ หนึ่งสินค้าสาธารณสุขสินค้าฟาร์มปศุสัตว์นะครับสองสอง สองตัว
คือดูแลหมายถึงไงเป็นเช็คสต็อกหรือเป็นเซลล์หรืออะไรคุมอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
นะครับผม อ่า อ่าครับก็ปัจจุบันนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของฝ่ายขายนะครับก็คือ sales and marketing เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้ที่บริษัทเก่าผมเป็นเซลล์เฉยๆนะครับแต่ตอนนี้เป็น
อ่า อืม
sales and marketing ก็คือหนึ่งบริหารทีมขายนะครับบริหารสต็อกนะครับแล้วก็ทำ strategy action plan นะครับผมก็คือวางแผนการขายแล้วก็ดูลูกค้าวาง
อืม
criteria ลูกค้าว่าลูกค้าควรที่จะซื้อเท่าไหร่เติบโตเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือวางแผน ทั้งธุรกิจเลยนะครับว่าแล้วก็มีการวางแผนเป็นปีว่ามีทำการ KRI อันเนี้ย เป็นเชิงลึกแล้วอันนี้จะเป็นวางแผนว่าลูกค้า
ซึ่งแต่ก่อนบริษัทเนาะปกติบริษัทจะแยกอันนี้ marketing กับ marketing ใช่ไหม PR ฝ่ายขายจะแยกตอนนี้ก็รวมเลยคนเดียวสุดยอดทำหลาย
ใช่ครับ ตอนนี้ ครับตอนนี้ ใช่ครับอันนี้คือจะเป็นระบบเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ผมขอเท้าความนิดนึงเมื่อก่อนนะผมอยู่บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน
ๆอืม
ก็คือปูนซีเมนต์นะครับอันนั้นเขาจะเป็นการตลาดเรื่องการตลาด marketing นะครับฝ่ายขายเซลล์คือฝ่ายขายเขาจะแยกกันทำหน้าที่
ปูนซีเมนต์นี่ ไม่ได้ขายปูนซีเมนต์ใช่ไหม
ไม่ได้ขายปูนซีเมนต์ครับอันนี้คือผมอยู่มาอ่ะ
เออเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยได้ยินว่า TPI
ขอ เล่าให้น้องๆฟังก่อนก็เมื่อก่อนก็อยู่ที่บริษัท TPI โพลิน จำกัดมหาชนก็คือ เป็นอีกแผนกหนึ่งนะครับก็คือแผนกขาย ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็วัสดุรองพื้นของปศุสัตว์นะครับก็อยู่มา4 ปี2 ปีแรกเขาให้ดูทีมดูภาคเกษตรนะครับ ดูสินค้าเกษตรดูก็ไปขายเนี่ยตามร้านยี่ปัวซาปัวร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศไทยนะครับ2 ปีมาเขาขยับให้มาดูทีม ทีมปศุสัตว์อันเนี้ยเขาจะบริษัทเขาก็
อืม
skill หนึ่งนะก็เพิ่มเข้ามาไปดูในส่วนของ CPF เบนทาโก คือ ไปคุยกับสัตวแพทย์สัตวบาล present สินค้านะครับผมดิวงานแล้วก็ทดลอง
อื ม
นะครับอันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีก นะครับอยู่มา4 ปีก็เริ่มแล้วแหละเริ่มนี่แหละเรารู้ตัวแล้วแหละว่าเราควรที่จะออกมาหาความรู้ใหม่ๆ
อืม
นะครับว่า ออกมาหาความรู้ใหม่ๆว่าเอ้ย
หาความท้าทายใหม่เนาะ
มันมีอีก ใช่ครับก็คือว่ามันมีอีกหลายแขนงในส่วนของเกษตรที่เราต้องออกมาดูอ่ะทีนี้ผมก็มาดู
อืม อืม เดี๋ยวผม อธิบายตะกี้เผื่อน้องๆตามไม่ทันว่าเอ๊ะอะไรคือวัสดุรองพื้นเพิ่มเติมให้หน่อย
อ๋อวัสดุรองพื้นเนี่ยก่อนที่เขาเนี่ยอ่ะวิชาผลิตสัตว์ เขาจะเลี้ยงเขาจะเลี้ยง
อ่า ไก่
ไก่เนื้อในโรงเรือน EVAP ก่อนที่เขาจะเลี้ยงไก่เนี่ยเขาจะ หนึ่งเขาจะกำจัดแมลงสองเขาจะ เอาวัสดุรองพื้นก็คือแกบ รองพื้นก่อนเพื่อไม่ให้ขาไก่
อืม
เป็นรอยนะครับทีนี้ มันเกิดปัญหาในส่วนของฟาร์มก็คือหนึ่งขาไก่ดำและด้าน ทุกวันนี้ขาไก่แพงกว่าเนื้อไก่นะครับน้องๆลองไปเช็คราคาดู
โอ้
นะครับต้มซุปเปอร์ตีนไก่อันเนี้ยเขามีมูลค่ามหาศาลในประเทศไทยนะครับเราก็เป็นลดหนึ่งลดแมลงลด แมลงลดความชื้นนะครับในฟาร์มไก่ก็คือหนึ่งเอาปูนขาวนี่แหละแคลเซียมคาร์บอเนต ผสมกับตัวของซีโอไลท์บวกกันเพื่อดูดซับความชื้นเราก็เอามา
อืม
ปูพรมแล้วค่อยเอาแกบลง เพราะว่า
อืม
ไก่เนี่ยมันจะมีการกินน้ำมีการเยี่ยวอะไร
อืม
แล้วขี้ไก่มันเค็มมากมันก็จะ ทำให้แบบกัดตีนไก่อะไรประมาณนี้ครับสร้างหนอนแมลงวันอะไรประมาณนี้ซึ่งเราไปตัดกระบวนการเติบโตตรงนั้น
อืม
นะครับตอนนั้น ก็สนุกครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็เป็นความรู้
เออแล้วตอน
นะครับเป็นต่อยอด
จบมานี่นานไหมกว่าจะได้งาน ไปสมัครงานไงเล่าให้ฟังสิตอนจบมา
จบ สมัครงานแล้วครับโอ้อันนี้พีคมากเลยนะอาจารย์คืออันนี้อาจารย์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยคืออยู่มาจบมาเนี่ยปี58จบหลังเพื่อนแหละเด็กหลังห้องนะ
เออ
<laughs> จบหลังเพื่อนนะครับก็อยู่บ้านก็มา2 เดือนก็ ไอเราก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แล้วไม่ยอมอดอยู่แล้วก็ไปอยู่ บ่อตกปลาก่อนแรกไปเป็นเด็กเด็ก
อ้าวค้าง ฮัลโหล ได้ยินไหม
ฮัลโหลครับอาจารย์
อ่าไม่เป็นไร
ได้ยินครับได้ยิน
เออเดี๋ยวค้างเดี๋ยวผมไปตัดต่อเอา
ก็ไปอยู่ กับธุรกิจครอบครัวก่อนไปอยู่บ่อตกปลา fishing ไปทำไร่อ้อยอะไรก่อน
อืม
ยังอันนี้อยู่แต่พอ เฮ้ยมานั่งคิดดูแล้วเราต้องออกไปแล้วแหละเราต้องออกไปถึงเวลานั่งกินข้าวกับแม่ แม่ไว้โจไปเกาหลีไหมกับแม่จ่ายตังค์ให้ ไอเราก็มานั่งคิด ไม่ไป
ให้ไปทำอะไรเกาหลีแม่ให้ไปคิดว่าจะไปทำอะไร
ไม่ไป ให้ไป ก็คือก็เหมือนอาจารย์บอกครับฟังเข้ามา ฟังชาวบ้านมาว่าได้เงินดีอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
แต่ผมมองว่า ถึงสมมติว่าไป5 ปีได้เงินกลับมา2-3 ล้านกลับมาที่บ้านเราเงินก็หมดแล้วจะไปใหม่เหรอแสดงว่าคนที่ไปต่างประเทศก็ไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านเลย
อืม
ผมก็เลยมองหางานที่อยู่ ในกรุงเทพที่ค่อยๆก้าวทีละ step ไปตามระบบไปแล้วผมก็มองหางานแหละว่าอันไหนที่มันจะ ที่จะเฟื่องฟูที่สุดนะครับผมก็มองหนึ่ง มองราชการก็ไปไม่ได้แล้ว ไอเราก็ไม่ได้ไปเก่งเส้นสายก็ไม่มี นะครับไปงานเอกชนบริษัทใหญ่ๆอะไรล่ะมันดี จัดซื้อฝ่ายขายบัญชีเอ้ยเราไม่ได้เราติดเอฟบัญชีด้วยไม่เอา
อืม
ก็ไปฝ่ายขาย ไปใช้ความรู้ที่เราไปฝึกงานมานี่แหละเราไปฝึกงานมาเราเรียนรู้เรื่องการขาย
อืม
แล้วก็เรื่องเกษตรเราก็พอที่จะรู้แล้วรู้ความต้องการ แล้วจุดเด่นของเราก็คือความไม่ยอมแพ้นะครับ ผมไปเนี่ยอาจารย์ผมไปสมัครเนี่ยบริษัท TPI โพลินเนี่ย อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยครับอันนี้คือไม่ได้พูดให้น้องๆเขาท้อแท้นะ
เดี๋ยวไปรู้จักเขาได้ไงอ่านหนังสือสมัครงานดูในเว็บไซต์หรือใครชวนไปทำ
ผมเป็น อันนี้เป็นเว็บไซต์เลยครับ
โอ้ดูในเว็บไซต์ค้นอยู่บ้านเนี่ย
เว็บไซต์เป็น ใช่ครับเว็บไซต์ป้ายเล็กๆเลยส่งมาให้ผม และผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า รู้แค่ว่าเขาคือจำกัดมหาชนเขาต้องใหญ่แหละแต่พอดูไปดูมาเฮ้ยเขาคือบริษัทปูนซีเมนต์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
อันดับ3ของประเทศรองจาก SCG รอง
อืม
จากนครหลวงโอ้ผมก็ไป ผมกล้าบอกเลยว่าตอนเนี้ยในบริษัทนะผมกับน้องนราวุธ รุ่นที่สาม
อืม
ทั้งบริษัทมีราชภัฏสองคน คนอื่นเขาจุฬาธรรมศาสตร์ จุฬาธรรมศาสตร์ มหิดลคือเขาค่อนข้างคืออันนี้เป็นบริษัทใหญ่เมือง คล้ายๆ SCG นะครับแต่เขาเรียก
ครับ
SCG นิดนึงเขาจะมาเด็กเกษตรก็มช ลาดกระบังเกษตรศาสตร์มขแม่โจ้
อืม
ราชมงคลสงขลาอะไรพวกเนี้ยคือ ราชมงคล คือเขามาแบบเต็มนะครับรูปแบบแต่เราคือราชภัฏคนเดียวไอ้เราก็ทำยังไงว่าให้มันพิสูจน์ตัวเองได้ ก็ต้องแบบหนึ่งขยันน่ะแน่นอนเด็กอีสานผมเชื่อว่าเด็กเกษตรagribusiness เราขยันแน่นอน
อืม
มันยังไม่พอ มันต้องศึกษา ในสิ่งที่ตัวเองอยู่แล้วก็ต้องใฝ่ไม่รู้อะไรให้ถาม
อืม
จนผมได้รับคำชมว่าเฮ้ยพี่ชอบเองนะอันนี้ระดับหัวหน้างานพี่ชอบเองนะ
อืม
ถึงเองจะไม่รู้แต่เองก็ไม่ยอม
อืมอืมนี่คือจุดแข็งของเด็กราชภัฏเราเนาะคือความสู้งานและความอดทน
เองไม่รู้ ใช่ครับ
เออเล่าประสบการณ์ให้น้องฟังหน่อยสิว่าตอนไปสมัครงาน
ใช่ครับถ่อมตัว
เขามีสัมภาษณ์เนาะต้องสอบสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เขาสัมภาษณ์เหรอครับเขาสัมภาษณ์
เผื่อน้องๆเนี่ยตอนเนี้ยน้องกำลังจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งออกเกียร์นี่เพิ่งผมเพิ่งเซ็นจบให้เนี่ยเออ จะมีอะไรแนะหน่อยแนะนำน้องหน่อย
สัมภาษณ์ ตอน
ไปสมัครงาน
ตอนนั้นนะตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นคือเคว้งคว้าง เคว้งคว้างนะฮะเรื่องแรกนะเฮ้ยเราแล้วผมก็มานั่งคิดเอ้ยเรามาอยู่
รู้จักใครไหมในบริษัทตอนไปสัมภาษณ์งาน
ไม่รู้ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยจนกันไม่รู้เลย ไม่รู้เลยแล้วก็มีคือเคว้งคว้างเลยว่าเอ้ยเอายังไงดี
เขาสัมภาษณ์ทางไหนครับให้ไปที่บริษัทเนาะ
เรามาอยู่ตรงเนี้ย
TPI
ใช่ครับคือตึกอาคาร TPI เลยผมก็มาปุ๊บผมก็
ที่ที่ไหน TPI มัน
ที่อยู่ตรงสาทรครับ
สาทรอ๋อ
อ่าครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเคียงควางอาจารย์แต่ทีนี้ก็เฮ้ยเรามาอยู่จุดนี้คือ
อืม
ผมพยายามมองหาถึงรากของปัญหาว่าเฮ้ยเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง อ้าวไอ้ห่า ผมเรียนจบนี่หว่า
อืม
มีอาจารย์นี่หว่า อ้าวโทรสิครับโทรหาอาจารย์ดนัยโทรหาอาจารย์โจ้ อาจารย์ดนัยก็เก่งคำตอบมาเลยว่าคุณยังไงคุณยังไงยังไงอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของผม
แล้วเขาถามอะไรบ้างเขาถามอะไรบ้างอ่ะ
เขาก็จะถามว่า เขาจะถามว่า มันก็6-5 ปีที่แล้วนะอาจารย์
ประมาณที่คุณประทับใจหน่อย
ประมาณว่า ประมาณว่า หนึ่งเนี่ย คุณ คุณบอกข้อดีของคุณมาหน่อย
เออคุณบอกว่าไง
ผม ข้อดีของคุณแล้วก็ข้อดีสามข้อในการเป็นฝ่ายขายเนี่ย ยังไงผมตอบเขาเลยว่าหนึ่งขยัน
อืม
สองซื่อสัตย์ สามผมสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ทุกรูปแบบ
อืม
ครับผมสี่ ผมสามารถทำงานภายใต้ผู้บังคับบัญชาตามนโยบายของบริษัท ถ้าผม มีแนวทางที่ไม่ตรงกับบริษัทผมพร้อมที่จะปรับตัวและผมพร้อมที่จะเรียนรู้ผมก็ตอบเขาอย่างนี้ ตอบแค่นี้ครับเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นประสบการณ์ที่น้อยมากตอบแค่นั้นจริงๆ แล้วก็ถามแล้วก็ตอบถามว่าเรียนจากไหนอะไรยังไง
อืม
จบราชภัฏยังไงทำอะไรมาก่อน
แปดปีที่แล้วสตาร์ทเงินเดือนเท่าไหร่นะ8
ฝึกงานที่ไหน
ปีที่แล้ว
ตอนนั้นเหรอครับจริงๆแล้วน่ะ เขาให้ผมนะตอนนั้นนะ16,500
อืม
แต่ผมต้อง
โอ้ตอนนั้นทองบาทละหมื่นกว่าไหม20,000ยังตอนนั้น
แข่งกับ ตรง20,000แล้วครับ20,000 แล้วแหละ
สองหมื่นเนาะโอ้ตอนนั้นทองมันขึ้นเนาะ
สองหมื่นแล้ว ใช่เพราะว่าแต่
โอ้แต่แปดปีที่แล้ว 16,000นี่ถือว่าสูงนะ
ใช่ครับแต่บริษัทผมอะเขาให้เกียรติอย่างนี้ให้อาจารย์ราชภัฏ 16,500แม่โจ้เนี่ย18,000
อืม อืม อืมอืมอืม
ธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์20,000
โอ้ โอ้เขาให้ตาม
คือ ใช่แล้วผมเกลียดอาจารย์ผมเกลียดเลยอันนี้โอ้ยอายน้องจังจบ2.19
อืม เฮ้ยอย่าไปอายเป็นความภาคภูมิใจน้องไอ้พวกที่มันเรียนเกรดต่ำๆมันจะได้ว่าเฮ้ย
เกรดน้อยด้วย
บางทีอ่ะผมก็บอกนะเฮ้ยไปสมัครหน่อยวะมันก็บางทีมัน
อืม
เขาเรียกอะไรใจไม่สู้อ่ะโอ้ยผมจบเกรด2.1 2.2ไม่กล้าไปสมัครอาจารย์ฝากงานให้ผมก็อยากอายเขาบอกไปเลยนี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ลอง
คุณนี่เป็นตัวแทนของคนที่หนึ่งจุดไอ้2.19เนี่ย
เออ ครับ
ผมภาคภูมิใจผมคืออะไรนะสถิติกี่รอบ
ลองลองไปถาม ลองไปถามอาจารย์ด้วย สี่รอบครับ
สี่บ่ ฮะ
stat สี่รอบครับ
stat สี่รอบนะเออบอกน้องอย่าไปท้อนะวิชาไหนไม่เข้าใจเรียนซ้ำ
สี่รอบครับอาจารย์
เออ
เออให้ต้องห่วงครับ
เออ stat สี่รอบ็
แล้วก
เออก็จบมาได้
แล้วก็ แล้วก็จริงๆแล้วนะเขาให้ผม16,500นะอาจารย์
อืม
แต่ผมไม่เอา
เออ
ผมเอา15,000
เออ
เพราะว่าอะไรอาจารย์ผมแข่งกับจุฬาธรรมศาสตร์
เออ
แล้วก็มอกรุงเทพ
แล้วทดลองงานกี่เดือนกว่าจะเงินเดือน
เขามีสี่คน
up ขึ้นไป
ผมก็สามเดือนครับสามเดือน
สามหรือหก สามเดือน
สามเดือนก็ไม่อัพแต่ผมอ่ะคือบอกตัวเองแล้วว่าเงินเดือนช่างมันแต่ผมมาสู้เอาผลงานแล้วก็ค่าคอมมิชชั่น อยู่มา4 ปีท้ายที่สุดแล้วนะ ค่าคอมมิชชั่นน่ะก็แตะหกหลักครับพี่ครับครับอาจารย์
อืม
<laughs> แตะหกหลักครับอาจารย์
คอมมิชชั่นนี่เขาจ่ายกี่ครั้งครับเป็นไตรมาสหรือเป็นปีหรือเป็น
เดือนนะครับเดือนละครั้งครับ
ไตรมาสเดือนละครั้งเลย โอ้
ครับอาจารย์
บางเดือนได้แตะแสนเลยนะ
ครับอาจารย์อันนี้
โอ้โห
แตะเลยครับแล้วก็อย่างว่าแหละฝ่ายขายมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆรุ่นนี้รุ่นนี้นั่น
ก็ธรรมดามันก็
มันก็จะมีใช่มัน
แข่งแย่งเนาะแข่งขันกัน
ครับ
ทำยอดขึ้นไป
ถ้าน้อง ถ้าน้องไม่เข้าใจน้องก็กลับไปดูสไลด์ของอาจารย์แต่ในที่ทำไว้ก็คือ อาชีพที่อู้ฟู่ที่สุดก็คือฝ่ายขายแต่มีกราฟที่อาจารย์ทำไว้ผมเคยอ่านอยู่นะครับอู้ฟู่จริงๆ
นะครับ <laughs>
ครับอู้ฟู่จริงๆนะครับ แต่มันก็ ถ้าอาชีพเซลล์เนี่ยถ้าน้องชอบการเดินทาง น้อง พบเจอคนใหม่ๆพบเจอสถานที่ใหม่ๆ พี่แนะนำฝ่ายขาย นะครับหนึ่งคุณเข้ามาคุณไม่ได้แค่เงินเดือนนะหนึ่งคุณมีรถ ประจำตัว สองคุณมีเบี้ยเลี้ยง
อืม
เบี้ยเลี้ยงวัน สามคุณมีค่าที่พัก
อืม
รวมๆเลยคุณออกต่างจังหวัดเนี่ยคุณได้1,200 บาทต่อวัน บางบริษัทเขาก็
อืม
fix ก็เอาบิลมาเบิกบางบริษัทคุณก็ไปนอนวัดก็ได้แต่คุณได้1,000คุณเอาไหม
เคยพีคสุดต่อเดือน
อันนี้แล้วแต่คุณจะนอนกับบ้านเพื่อนก็ได้คุณได้1,000
สัก เท่าไหร่200,000ถึงไหมต่อเดือนรายได้ แตะแสนนิด
ประมาณ ประมาณ แสนต้นๆครับ
ๆแสนต้นๆนะค่าคอมมิชชั่นต่อเดือน
แต่อันนี้คือ ครับแต่อันนี้คือทั้งรวมทั้งนอกทั้งในนะอาจารย์นะ
อ่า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 โอเค
นอกอ่ะอย่าไปศึกษามันเอาแค่ในก็พอ
เออ แค่ไหน
<laughs> เอาแค่ในก็พอ
ก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมว่า
ครับ
คือถึงแม้คุณอยากเป็นผู้ประกอบการแต่ผมว่าการที่เราไปเป็นเซลล์อ่ะหนึ่งไม่ได้ connection สองไม่ได้มุมมองคุณได้ออกนอกบ้านเนาะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าเวลาไปออกเนี่ยเขาแก่ เขาจะสอนเราเพราะว่าเขามี
อืม
การเขามีผลประโยชน์กับเราแหละเขามีการขายมีการต่อราคามีอะไร ถ้าน้องไม่เชื่อน้องลองอยู่ดีๆน้องลองไป เดินไปร้านขายปุ๋ยใหญ่สุดในอำเภอสิ เขาแก่เขาจะมานั่งคุยด้วยไหมอันนี้เขานั่งคุยกับเรา นั่งกินข้าวกับเรานั่ง นั่ง นั่งนั่งกินเหล้ากับเรา
พวกนี้เขามีเงินเป็นร้อยล้านนะเขายังลดตัวมานั่งกับเราเนาะ
เราทำตัวดี ครับ ครับเราทำตัวดีเราย้าย
สำคัญคือเขาให้ประสบการณ์เราเนาะ
เราทำตัวดี เราย้ายบริษัทไปเขาก็เอ็นดูเรา ว่าอ๋อไอเนี้ยอยู่บริษัทเรียกก็ดูแลดีแหละเขาก็
อืม
take care เหมือนเดิมอ่ะมาขายอะไรหนูอ่ะโอเคโอเค
เออแล้ว
อันนี้คืออยากให้น้อง
ตอนเนี้ยไอ้มันเกิดปัญหาโควิดเป็นไงบ้างบริษัทมีการปรับตัวยังไงไหมอะไรเงี้ย
ครับโควิดเหรอครับอาจารย์ก็คือตอนนี้คือโชคดีหน่อยบริษัทผมอ่ะเป็น
ครับ
บริษัทค่อนข้างที่จะปรับตัวคือผู้บริหารค่อนข้างที่เป็นจากเด็กนอกอะเนาะ
อืม
เขาจะพัฒนาทั้งคนและระบบเนี่ยเราปรับตัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ปกตินี่บริษัทอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบัญชีธุรการจัดซื้อหรือทุกอย่างเนี่ยเขาจะเป็นคอมตั้งโต๊ะแล้วแหละ แต่ของผมมันโน้ตบุ๊กหมดเลย
อืม อืม
แจกทุกของผมแจกทุกคนโน้ตบุ๊กแจกทุกคนโทรศัพท์
โอ้บริษัทแจกเลย โอ้เยี่ยมเลย
ครับ ก็ตอนนี้ก็เนี่ยโน้ตบุ๊กก็ยี่ห้อเดลเขาก็แจกใหม่ทุกอันโน้ตบุ๊กเปลี่ยนทุก2 ปีโทรศัพท์ iPhone เปลี่ยนทุก2 ปี
โอ
รถ้ รถเนี่ยเขา รถเนี่ยรถเขาให้มาเนี่ย ซิตี้ผมเนี่ยเขาก็ให้ฟรีน้ำมันฟรีทางด่วนฟรี
อืม
ดูแล maintenance ฟรีถ้าโจปรับตำแหน่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งผมมาขับซีวิก ถ้าผมเป็นผู้จัดการผมมาขับแอคคอร์ด
อืม
เป็น
อืม
step ไปเซลล์เด็กเกษตรเซลล์เกษตรเขาก็จะเป็นพวก ออติสแคมรี่อะไรพวกเนี้ยครับเขาจะเป็นระดับอย่างนี้
โอ้ไม่ได้ขับกระบะเนาะเข้าใจว่าลูกเกษตรต้องไปขับโฟร์วิว
กระบะนั้นจะเป็นน้องจบใหม่น้องจบใหม่เขาเรียกว่าน้อง MR หรือ
อ๋อ ลงพื้นที่เนาะ ก็
ใช่เป็นน้องโปรโมชั่นใหม่น้องกลุ่มน้องพวกเนี้ยเขาจะเป็นหนุ่มหน้าที่เนี่ยติดตามแปลง ติดตาม ผลการใช้สินค้าเพื่อมารายงานอย่างพี่เซลล์ในเขต พี่เซลล์ในเขตสรุปยี่ปัวซาปัวส่งผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการใหญ่วิเคราะห์สถานการณ์ครับ
ก็คือสรุปง่ายตอนนี้ก็เป็น work from home ทำงานที่ไหนก็ได้เนาะก็ออนไลน์แบบนี้เอา
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็
ครับก็ใช่ครับอาจารย์
ดูกราฟดูอะไรไปวิเคราะห์แล้วก็ประเมินวางนโยบาย
ดูกราฟ ใช่ครับ
ก็เป็นระดับผู้บริหารแล้ว
เอกสารเซ็นยังไงทุกวันนี้เขามีการแอปพูผ่านอีเมลสามารถแคปหน้าจอสามารถแคปไลน์มายืนยันกันได้ว่าคุณได้อ่านแล้วนะคุณยืนยันแล้วนะคุณรับทราบแล้วนะ
อืม อืมสแกนเนาะ
เนี่ยก็ชัดเจน ครับผมแค่นั้น
แล้วอันนี้ก็20 นาทีละเดี๋ยว
เอา
เป็นไงมั่งธุรกิจเกษตรบอกน้องๆหน่อยว่าในขณะที่มันเกิดวิกฤตเนาะอาชีพด้านธุรกิจเกษตรเป็นยังไงมั่งในขณะที่เพราะคุณอยู่ในวงการ ธุรกิจเกษตรเนี่ยมา7-8 ปีคิดว่ามันแนวโน้มเป็นยังไงมั่ง
คือ ธุรกิจเกษตรเนาะ ผมบอกตามตรงเลยว่า เราผมอะโชคดีอย่างหนึ่งผมเรียนที่ราชภัฏอุดรแล้วก็เรียนสาขานี้ นะครับผลิตพืชก็ผลิตไป ผลิตสัตว์ก็ผลิตไปสัตว์แพทย์ก็รักษาไปผมคือคนเอาไปขาย ผมคือคนเอาไปขายการซื้อขายนี่ขึ้นอยู่กับผม อันนี้เราอาจสามารถเอาไปปรับเป็นไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนกลาง ไม่ว่าจะเป็นคนขายปลายทางก็ได้
อืม
ตอนนี้ถึงมันจะแย่ตอนนี้เศรษฐกิจอาจจะแย่นะฮะ เกษตรกรอาจจะไม่มีตังค์แต่ยังไงเขาก็ต้องทำ มันยังเป็น เกษตรของเรา 60% ของธุรกิจของประเทศไทย นะครับ แค่ เกษตรกรเนี่ย ไม่อันนี้คือขอแนะนำน้องๆนะครับเผื่อกลับไปทำที่บ้าน พ่อแม่เราเนี่ยทำเป็นทุกอย่างปลูกเก่งทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่พ่อแม่เราไม่มีคือระบบการจัดการ อันนี้ธุรกิจของบ้านพี่บ้านผมเจอมาแล้ว
อืม
ทำเป็นทุกอย่างแต่พ่อแม่เขาไม่รู้เรื่องระบบการจัดการเงินเข้าเงินออกอันนี้ถ้ามีน้องๆที่ทำธุรกิจที่บ้านอ่ะขอให้จัดสรรดีๆ ดูแลเรื่องเงินเข้าเงินออกต้นทุนกำไรทุกอย่างดูจัดสรรให้สุดยาเอามาเล่นนะครับแต่ถ้าเป็นน้องที่ เรียนมาอยากทำงานบริษัทอันนี้เราก็ต้อง upskill เรามากพอสมควร หนึ่ง หนึ่ง Excel สอง Presentation งานให้เป็น อันนี้คือสิ่งที่พี่พูดมาพี่ไม่เป็นเลย พี่เพิ่งมาศึกษาเอาแล้วก็แบบ ดู YouTube เอาดูอะไรเอาความรู้หาได้หมดหนึ่งในเรื่องของการ Present ทำ Presentation นะครับแล้วก็ Excel นะครับภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็เรื่องความรู้วันเพจต่างๆพื้นฐานว่าพืชอันนี้ทำอะไรสูตรปุ๋ยอะไรยังไงพวกเนี้ย
อืม
มันเป็นความรู้ที่พื้นฐานแต่มีแต่เด็กเกษตรเท่านั้นที่เข้าใจ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทัศนคติ อยากให้น้องไงอย่ายอมแพ้ดีกว่ามาสู้ ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดทุกคนมาเรียนรู้หมดแหละ พี่ก็มาเรียนรู้เหมือนกันพี่ก็เป็น โอ้ยเสิร์ฟเหล้าจนปวดแขน เรียนรู้ถามเขาไม่รู้ให้ถาม ไม่รู้อะไรให้ถามอย่าคิดไปเองและอย่าท้อไปเอง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับผม
ก็ทางบริษัท ตอนนี้เป็นไงยังรับสมัครไหมมีโอกาสให้น้องๆมีตำแหน่งไหนพอว่างหรือ ยังไงบ้างแนะนำเผื่อน้องๆเนี่ยที่กำลังจบไปจะสมัครงาน
จบไปนะเทคนิคการหางานเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้ง JobThai นะฮะ Job Top กัน Job JB โอ้หลาย job มากเลยอยากให้น้องไปสมัครไปลงไลฟ์ แล้วก็ประวัติถ้าน้องไปอบรมอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้น้องอัปเดตตลอดมันจะมีการเคลื่อนไหว อัปเดตสมมติว่าอบรมคอร์สบุคลิกภาพอบรมการ ธุรกิจแบบใหม่อารมณ์อะไรก็ช่าง อัพเข้าไปมันคือเหมือนน้องอัพเวลาน้องกินเหล้าอ่ะ ใน Facebook อ่ะอัพเข้าไปให้มีความเคลื่อนไหวให้น้องให้บริษัทเขารู้บริษัทเขาจะมีเขาจะจ้างบริษัท outsource ก็คือ คนหางานนี่แหละให้เขาไปสแกนอ๋อน้องคนนี้เขาต้องการงานดูโปรไฟล์ดิดูทัศนคติดิมีความขยันไหม
อืม ผม
อดทนไหมทำงานไหม
เปรียบง่ายๆเนาะไอ้ใบเกียรติบัตรต่างๆอ่ะมันเหมือนเราไปกินข้าวอ่ะและไอ้ใบเกียรติบัตรมันเหมือนท็อปปิ้งอ่ะมันเหมือนตำถาดอ่ะที่มีเยอะมันยิ่งน่าสนใจอ่ะ
อะไรพวกนี้ ครับใช่ใช่เพราะ
<laughs> เออกินไม่กินแล้วแต่กินได้ไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเยอะแล้วมันดูสวยเนาะเออ
ดูว่า ใช่อาจารย์คือเขาจะรู้ว่าเด็กคนเนี้ยเขาอัพลงในอาเกรดเฉลี่ยเท่านี้แหละโอเคเกรดเฉลี่ย
อืม
รายวิชาเขาไม่ดูหรอกโอเคประสบการณ์มีไหมฝึกงานมาที่ไหนอ๋อฝึกงานจากบริษัท
ดีๆอย่างนี้เนาะเออ
เกษตรโอเคจบ แล้วก็โอเคน้องเขาต้องการอะไรหนึ่งอดทนขยัน ทำงานตาย ต่างจังหวัดได้และใบขับขี่รีบไปทำนะครับ
โอ้
รีบไปทำรีบไปทำถ้าสมมุติว่าถ้าน้องมาสมัครงานกับพี่หนึ่งอ๋อยังไม่เกณฑ์ทหารพี่ตัดออก สองใบขับขี่มีพี่ตัดออกขี้เกียจมาคุย ไม่ใช่แบบน้อง ไม่ใช่ขี้เกียจคุยหรอกก็คือประมาณว่าน้องขอเงินพ่อแม่มา2,000ขับรถเข้ามากรุงเทพ แต่น้องยังไม่พร้อมทำงาน อันนี้พี่ไม่อยากให้น้อง คือปุ๊บหนึ่งไปขับขี่อ๋อผมต้องกลับไปทำครับ ไม่รู้ว่าทำผ่านไม่ผ่านผมต้องกลับไปคัดเลือกทหารครับไม่รู้จะติดไม่ติด คือเขาก็ไม่อยากเสี่ยง แล้วก็ไม่อยากให้น้องเสียเวลา อันนี้น้องเตรียมไว้เลยเตรียมตัวให้พร้อมโอกาส ไปขับขี่รีบทำ นะครับทหารรีบไปจัดการนะครับผู้หญิงขับรถยิ่งดีจะบอกให้ครับอาจารย์เป็นผู้หญิงเนี่ย สวยๆเนี่ย มาเป็นเซลล์เนี่ย รู้ไหมอาจารย์เงินเดือนเป็นแสนสองแสน
โห
จริงๆ
นะ
จริงๆเพราะว่า
ผู้หญิงก็ทำได้ใช่ไหมเซลล์
โอ้ยอาจารย์เขาชอบทุกวันนี้เขาหาแต่เซลล์ผู้หญิงครับ
อื
หนึ่งหนึ่งเซลล์หนึ่งแน่นอนแหละ
ม
การเจรจาต่อรองกับเฮียกับเสี่ยก็ได้
มันดู soft เนาะ
แล้วก็
อืม
ดู soft แล้วก็ดูน่าเอ็นดูเขาเอ็นดูเขาน่าสงสาร
เนอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุด คำว่าเซลล์กับซอเนี่ยมีเส้นบางๆกั้นอยู่ใครจะไปรู้ว่าจะไปชอบกับลูกชาย ลูกชายเจ้าของเสี่ย100 ล้านสบายไปเลย
มันก็มีนะ
อันนี้เป็น
ใช่ไหม
มีครับเซลล์กับซอเนี่ย
มันก็มีนะจากเซลล์แล้ว
ม
up level ไปเป็นซอก็เยอะ
ี ใช่แล้วก็ถ้าชอบเที่ยวชอบเที่ยวต่างจังหวัด ชอบเที่ยวต่างประเทศอ่ะตอนนี้มันอาจจะยากหน่อยเพราะโควิดต่างจังหวัดต่าง อันเนี้ย เซลล์ เซลล์เนี่ยดีที่สุดหนึ่งน้องมีรถขับฟรีน้ำมันฟรีที่พักฟรีกับข้าวฟรี น้องใช้แค่ความรู้และ ร่างกาย ความรู้และความสามารถตัวเองแค่นั้นเอง
อืม
ผมแนะนำครับผมแนะนำเพราะว่าผมอยู่สายนี้มาเพราะผมแนะนำว่า
หัวใจการเป็นเซลล์คืออะไรนอกจากขยันอดทนเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จได้ที่จะขึ้นเป็นเงินเดือนเป็นแสนเหมือนคุณเนี่ยหัวใจ
ตรงต่อเวลา
key success อะปัจจัยความสำเร็จคืออะไร
ก็ หนึ่งตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาเนาะ
สอง สองละเอียด
ละเอียด
เข้าใจทั้งตัวเองเข้าใจลูกค้าภายในภายนอก
อืม
ก็คือเข้าใจทั้งตัวเองเข้าใจองค์กรว่าต้องการองค์กรต้องการอะไรเข้าใจลูกค้า
คือก็ต้องเตรียมข้อมูลมาก่อน ไม่ใช่ไปตายเอาดาบหน้าใช่ไหมมันจะตายจริงๆ
ใช่คุณ ใช่ครับ เข้าใจครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะมาพาน้องทำ ต่อยอดจากคืออาจจะรู้แหละว่าน้องทำจุดเด่นจุดด้อยอุปสรรคโอกาส
อ่าทำสวอต
หรือจะเป็น 4P
เออ
แต่ปัจจุบันมันมี 5P ก็คือ People คือตัวน้องเองอ่ะพร้อมหรือเปล่า
เออ
แค่นั้นเองแล้วก็มันจะต่อยอดมาถึง strategy action plan อันนี้มากๆเรามาคุยกัน
อ่ะเดี๋ยวเป็น EP ต่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะ
เรามาคุยกัน ครับ ครับอาจารย์
สอนด้านหลังอีกทีนึงแล้วก็ให้คุณมาถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงว่าไม่เจอกับตัวเองยังไงในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดไม่ว่าจะเป็น CP 7P 4C
ได้
อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดทั้ง Canvas
ได้หมดเยอะไปหมดอาจารย์
เนาะ
ผม
เอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่โจเนาะแล้วก็
ก็ปรับตัวแทบไม่ทันเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สู้เป็นคนที่สู้ไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่แพ้นอกจาก
ได้ครับอาจารย์ สู้ครับ
ไม่แพ้ตัวเองไม่แพ้คำดูถูกด้วยเออสองกว่าจบไปมันจะไปทำอะไรใช่ไหม
ทุก
ทุกวันนี้ก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็เป็นกำลังหลักให้ครอบครัวนะ
ผม ครับ
ก็ขอขอบคุณ พี่โจด้วยแล้วก็เดี๋ยว เราจะมีการจัดเลี้ยงเดี๋ยวหลังโควิดก่อนคิดว่าจะมันก็ครบรอบ10กว่าปีละเดี๋ยวจะ
ครับ ครับอาจารย์
จัดอีกทีแล้วกันเนาะก็ขอขอบคุณมากๆพี่โจ
ครับ ครับอาจารย์
โอเค ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆสุขภาพแข็งแรงอ่ะรักษาเนื้อรักษาตัวลูกน่ารักมากเลย
ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับผม ครับอาจารย์
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
เอาเบอร์คาร์ด ครับผม